สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกันเช่นเคยนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้หลายๆคนก็คงกำลังจะดูตอนอ่าซีซั่นไม่ใช่ซีซั่นดิตอนใหม่ของอนิเมะจูจูตสึไคเซ็นอยู่หรือเปล่านะครับหรือบางคนที่จะสามารถรับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับดูช่อง aconztv ไปด้วยดูอนิเมะไปด้วยโอ้โหก็เรียกว่าคุณไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวราคาซอฟต์แวร์กันหน่อยนะครับ ของด้านวงการวิดีโอเกมนะครับที่หลายๆคนก็ มีการปรับตัวหรือว่ามีแนวทางในการที่จะเลือกซื้อตัวเกมเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำลังทรัพย์นะครับหรือว่าวิธีการเล่นเกมต่างๆนะครับซึ่ง ตัวปัญหาหลักเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของตัวทุนนะครับกำลังทรัพย์นั่นเองนะครับที่จะซื้อตัวซอฟต์แวร์แผ่นเกมเนี่ยก็มองแล้วนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยตัวเกมก็มีหลากหลายนะครับไม่ได้มีราคาที่ตายตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในของทางฝั่งคอนโซลเกมระดับ Triple A ส่วนมากๆนะครับก็จะอยู่ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับก็อยู่สักประมาณ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทซึ่งตรงส่วนนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นราคาที่สูงเกินไปหรือเปล่าซื้อมาเล่นแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับคุ้มค่าไหมนะครับซึ่งบางคนก็มองว่าตัวเงินนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับหรือบางคนก็มองว่ามันก็เป็นปัญหาแหละแต่ตัวเขาเองสามารถที่จะ เก็บหอมรอมริบหยอดหยอดทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อที่จะรอคอยที่จะได้เล่นตัวเกมนั้นแบบ Day one ได้นะครับหรือบางคนก็มองว่าโอ้โหเกมแบบ Day one นะครับไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับเขาเลยนะครับแต่ถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่นนะครับแต่สามารถที่จะระงับ เรื่องของตัวกิเลส นะครับกิเลส ในเรื่องของความอยากได้นะครับได้ก็เรียกว่าสามารถบรรลุแล้วในระดับหนึ่งนะครับซึ่งถ้าสามารถระงับเรื่องของตัวกิเลสได้เนี่ยก็มองได้เลยว่าเขาเองจะสามารถที่จะเล่นตัวเกมเหล่านั้นเนี่ยได้ในราคาที่คุ้มค่ามากกว่าคนที่เล่น Day one อย่างแน่นอนเพราะว่าตัวเกมต่างๆเราก็รู้อยู่แล้วนะครับเมื่อออกวางจำหน่ายไปได้สักประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับราคาก็จะโดนลดหลั่นหั่นลงมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะตัวเกมที่เป็นซอฟต์แวร์แบบดิจิตอลนะครับยิ่งถ้ารอได้นานไปอีกนะครับผ่านไปแบบถึงหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเนี่ยโอ้โหก็อาจจะแบบซื้อมาได้แบบถูกกว่าครึ่งนะครับหรือดีไม่ดีนะครับเกมเหล่านั้นก็อาจจะโดนถูกบรรจุเข้ามาอยู่ในตัวระบบ สมัครสมาชิกของรายรายเดือนรายปีของแต่ละแพลตฟอร์มอย่างของทางฝั่งคอนโซลนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Game Pass หรือว่าของทาง PlayStation Plus นะครับอันเนี้ยก็จะยิ่งมองว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดูแล้วคุ้มค่านะครับคุ้มค่ามากเลยนะครับแต่สำหรับบางคนที่มองแล้วว่าถ้าซื้อเกมที่มาเล่นแบบ Day one เนี่ยเข้าไปนะครับแล้วถ้าเกิดเกมนั้นนะเป็นเกมที่ตัวเองเนี่ยชอบนะครับมันมีระยะเวลาที่มันแบบโอ้โหทำไมมันเล่นจบเร็วจังใช่ไหมฮะเออทำไมมันเล่นจบเร็วจังนะครับถ้ามันเล่นจบเร็วเกินไปเนี่ยบางครั้งก็คงอาจจะรู้สึก คำถามขึ้นมาในใจนะครับว่า ผู้ผลิตนะครับหรือว่าผู้จัดจำหน่ายเนี่ยคิดอะไรอยู่ที่ปล่อยตัวเกมที่มี โหมดการเล่นตัวเกมในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันสั้นขนาดนั้นนะครับสั้นขนาดนั้นนะครับมันก็อาจจะไปโยงเข้าตัวเนื้อหาของตัวคริสโตเฟอร์จัสนะครับคนที่ให้เสียงพากย์ เคโทสนะครับที่งาน The Game Award ที่ผ่านมานะครับที่ก็แกก็คงจะเป็นนักเล่นเกมตัวยงตัวคนหนึ่งเหมือนกันแหละนะครับก็คงได้เล่นตัวเกมอ่า Call of Duty Modern Warfare ภาคล่าสุดแหละผมว่านะครับก็อาจจะเขาก็แซวแซวแซวนะครับว่าอ่าไอ้ที่เขาคุยพูดปาฐกถากันในปีที่แล้วนะครับที่แกพูดซะยาวเนี่ยแกก็แซวแซวว่าอ่าประมาณว่าแกเนี่ยพูดยาวกว่า ตัวเนื้อเรื่องหลักของตัวเกม Call of Duty ภาคล่าสุดอีกนะครับก็เรียกว่าโอ้โหแซวกันแบบโอ้โห แบบ แบบเสียดสีได้เจ็บจี๊ดเลยนะครับเจ็บจี๊ดได้ได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวเกม God of War นะครับ Ragnarok ตัว DLC นะครับตัว DLC เนี่ยที่เขาประเมินไว้นะครับว่า ถ้าใครที่เล่นจบเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหก ถึงแปดชั่วโมงนะครับหกถึงแปดชั่วโมง DLC ตัวนี้คือเล่นเล่นได้แบบฟรีๆนะเพื่อนๆคนไหนที่มีแผ่นตัวเกมนี้หรือเวอร์ชันดิจิตอลอยู่ก็สามารถโหลดเข้ามาติดตั้งได้ตัวผมเองนี้ยังไม่ได้มีเวลาเล่นเลยนะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นจบแล้วก็กริ้งกลางมาได้นะครับซึ่งระยะเวลาในการเล่นเนี่ยหกถึงแปดชั่วโมงเนี่ยก็มีการถ้าไปเทียบกับตัวเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคล่าสุดเนี่ยในโหมดแคมเปญนะในโหมดตัวแคมเปญเนี่ยก็เรียกว่าตัว DLC ตัวเนี้ยของ God of War Ragnarok เนี่ยมันยาวกว่าตัวโหมดเนื้อเรื่อง Call of Duty นะเอออันเนี้ยก็ก็เป็นอะไรที่แบบเออถ้าเอามาเปรียบเทียบนะครับแต่ทางผู้พัฒนาเขาก็ตอบโต้ทันควันเลยนะว่ายอดขายของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับถ้ามาเทียบกับ God of War เนี่ยทั้งซีรีส์เนี่ยสู้พวกเขาไม่ได้แน่นอนซึ่งมันก็คงจะเป็นแบบนั้นจริงๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนที่ ซื้อตัวแผ่นเกมหรือว่าตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นดิจิตอลของแฟรนไชส์ Call of Duty ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยเกือบจะทุกปีเนี่ยโหมดในการเล่นเนี่ยก็คงจะอยู่ในโหมดของ multiplayer นะครับออนไลน์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นอะไรที่หลายๆคนก็มีความคาดหวังในระดับหนึ่งนะครับว่ามันควรที่จะมีเนื้อหาที่มันน่าจะมีระดับความยาวเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเออแต่อย่างภาคล่าสุดเนี่ยมันดูอาจจะสั้นจนเกินไปนะครับสั้นจนเกินไปอันนี้ก็เป็นเสียงที่ทางผู้บริโภค เหมือนกับว่าทางคริสโตเฟอร์จัดเนี่ยก็เอาออกมาพูดได้อย่างโดนใจนะครับได้อย่างโดนใจนะครับซึ่งอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความรู้สึกนะครับว่าโอ้โหซื้อเกมมาตั้งสมมติว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับหรือว่าเกือบ สองพัน เนี่ย เล่นไปได้แค่เท่าไหร่ หก เจ็ด ชั่วโมงจบแล้วโอ้โห ซื้อวันนี้เล่นคืนนี้พรุ่งนี้เช้า หรือว่าเล่นต่อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจบแล้วเหรอโอ้โหทำไมมันสั้นจังนะครับอ่าแต่ถ้าคนไหนที่เล่นแบบ non stop โอเคแบบนั้นไม่ว่ากันนะแบบเล่นยิงยาวเลยนะ speed run โอเคอันนั้นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ถ้าคนไหนที่มองว่าอ่ะ แพทแล้วเหรออ่าหรือว่าเกือบจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยโอ้โหมันสั้นกระจึงเดียวแบบนี้ นะครับดูแล้วมันดูไม่ค่อยคุ้มค่าก็เอามาแชร์มาบอกบอกกล่าวกันได้นะครับว่ามันมีเกมอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะว่าเกมไหนที่ดูแล้วซื้อมาแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันดูไม่คุ้มค่าเลยนะครับที่อุตส่าห์จ่ายเงินออกไปนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะเอาประเด็นนี้นะครับมาพูดคุยกันในช่วงไลฟ์สดนะครับว่าตัวเกมไหนเนี่ยที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วดูแล้วมันเล่นจบไวเหลือเกินนะครับแล้วก็ไม่คุ้มค่ากับตัวเงินที่จ่ายไปด้วยอีกนะครับอันนี้แหละเดี๋ยวก็คงจะได้มาพูดกันในช่วง สัปดาห์หน้านะผมผมมองไว้นะครับก็ช่วงนี้ขอเคลียร์งานต่างๆเอาให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ